รวมถึง ทุกๆท่านได้ด้วยนะ แบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ แค่ขนาดเดินไปดมกลิ่นดอกไม้เฉยๆเนี่ย ยัง จัดว่าเป็นขโมย นะฮะแต่ไม่ใช่เป็นอทินนาทาน ไม่ได้เป็นสิกขาบทไม่ได้ต้องอาบัติในสิกขาบท เกี่ยวกับการลักทรัพย์นะครับไม่เป็นอทินนาทานกรรมบทด้วย ไม่ผิดต่อสิกขาบทด้วย นะแต่ยืนดมอยู่เฉยๆเนี่ย สามารถกล่าวได้ว่าเป็นผู้ขโมยกลิ่น ด้วยจิตที่ไม่สมควรไง มีเรื่องอื่นควรทำก็ไม่ทำมายืนดมอยู่ได้ทำนองนี้เนี่ยเนาะ เป็นไงครับวิธีแห่งผู้ขัดเกลาเนี่ย เนาะขนาดเรื่องแค่นี้ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โต นะถ้ามันสภาวะเช่นนี้เกิดในจิตใจของผู้ใดความเป็นไปในจิตใจของผู้ใดเนี่ย ก็คงจะใกล้แล้วแหละนะครับถ้ามีความชัดเจนหนักแน่นขนาดนี้ นะพอฟังได้เนาะ